เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
วันนี้มีชื่อเข้าชิงรางวัลศิลปินชายยอดนิยมด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกแปลกใจ เพราะว่ามีเพิ่งมีพี่มาบอกให้ฟังว่าเนี่ยคชามีชื่อเข้าชิงนะแล้วก็เอ้าเหรอ ตอนแรกเรานึกว่าเรามาร้องเพลงอย่างเดียวครับ
อา ๆ เหมือนเราเดินสายรับรางวัลเลยค่ะ ว คชา
มันผมว่ามันไม่เชิงเดินสายรับรางวัลหรอกครับมันก็ไม่รู้สิเขาเรียกว่ายังไงผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
ก็หลังจากออกจากบ้านมา เราก็แบบมีชื่อเข้าชิงทุก ทุก ๆ ที่เลย อะไรอย่างงี้
ก็ดีใจเนาะที่หลายๆคนยังยังไม่ลืมเรายังไม่ลืมคชา
วันนี้แอบลุ้นรางวัลหรือเปล่าครับคชา
คชารู้สึกก็มีนิดนึงครับที่แอบลุ้นรางวัลไว้แต่ตอนแรกอะด้วยเรามาด้วยความเราไม่รู้อะเรากะมาว่าแบบเรามีร้องเพลงกับน้องเฟรมแค่นั้น
นี่ปกติจะไปไหนงานไหนต้องต้องมีเต๋าไปเป็นเพื่อนด้วยวันนี้เต๋าหายไป
ใช่
มีเต่าไปทริปที่ญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
น้องติดทริป
เหงาไหมวันนี้มาคนเดียวเหงาหรือเปล่า
มีน้องเฟรมมามีเพื่อนผมมาเยอะแยะเลยแน่แน่
อ่ะขอถามผลงานก่อนตอนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆติดตาม
ก็มีเพลงเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นครับแล้วก็ เอ็ม วี เพลงไม่เคยแพ้ที่เป็น เอ็ม วี ประกอบเกมจะออกแล้วติดตามชมกันได้นะครับผม
นอกจากงานเพลงตอนนี้จะมีผลงานอื่นๆให้แฟนติดตามบ้างหรือเปล่า
อันนี้ต้องติดตามลองกันต่อไปครับผมเพราะตอนนี้คชาก็มีงานหลายๆอย่างที่ทำอยู่ซึ่งตอนนี้ก็มีคิวแน่นอยู่เหมือนกันก็ต้องรอดูในอนาคตว่าจะได้ทำงานอะไรเพิ่มเติมหรือจะได้ต่อยอดอะไรบ้าง
เห็นว่าตอนนี้ได้ลองแบบชิมลางเป็นพิธีกรรายการทีวีแล้วด้วย
งานเยอะ
ได้ชิมลางพิธีพิธีกรรายการเพื่อประมาณว่าโปรโมทภาพยนตร์ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกสนุกดีเหมือนกับเราได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มด้วยไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับภาพยนตร์ผู้กำกับคนนี้อ๋อนักแสดงคนนี้เล่นเรื่องนี้เรื่องนี้เขาเป็นใครประวัติเป็นอะไรยังไงประมาณนี้
กับการทำงานพิธีกรครั้งแรกนี่รู้สึกตื่นเต้นหรือกดดันตัวเองบ้างหรือเปล่า
ก็สำหรับคชาคชาตื่นเต้นทุกงานนะที่แบบได้ลองทำเป็นงานที่ยังไม่เคยทำแต่ก็ดีขึ้นครับเพราะว่าเราพอเราได้ฝึกฝนถ่ายไปหลายๆเทปถ่ายไปเรื่อยๆก็ทำให้เรารู้ว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหนเราควรจะเพิ่มเติมตรงไหน
ตอนนี้พอจะเช็คกระแสจากแฟนๆบ้างไหมว่ารายการนี้ของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ feedback ก็โอเคนะครับเพราะว่าจะมีช่วงที่ให้แฟนๆเนี่ยเขียนตอบคำถามมาเล่นเกมกันล่าสุดจากหนังเรื่องล่าสุดที่คชาได้ถามไปมีประมาณร้อยกว่าฉบับที่แบบมีแฟนๆส่งกันเข้ามาก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน
ติดใจเลยไหมคะ งานพิธีกร
อะไรนะครับ
ติดใจเลยไหมคะ?
ติดใจงานพิธีกร
ก็ระดับหนึ่งครับเป็นผมว่าทำได้เรื่อยๆงานด้านนี้มันเพลินนะครับ
มี plan จะขยายไปเป็นอีกสองรายการสามรายการเพิ่มขึ้น
โอ้ยตอนนี้ผมขอทำรายการเดียวให้แบบดีๆก่อนครับอยากจะทำให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด
feedback จากผู้ใหญ่ว่ายังไบ้างครับ มีเสนอแนะหรือแนะนำอะไรบ้าง
ก็มี feedback จากผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับรุ่นอาวุโสหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออลองปรับปรุงไปเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องการพูดบางคำเราอาจจะไม่ต้องพูดเยอะเกินไปบางคำซ้ำหรืออาจจะแบบปรับปรุงบุคลิกภาพเวลาพูดอย่างเงี้ยครับน่าจะเป็นด้านนี้
มีงานพิธีกรมาแล้ว อยากจะลองชิมลางเรื่องงานแสดงบ้างหรือเปล่า
การแสดงเรา
ก็ อันนี้ก็น่าลองเหมือนกันมันแล้วแต่ผู้ใหญ่เหมือนกันครับ
มีซิทคอมอะไรบ้าง
มีใช่มีโอกาสได้ลองเล่นซิทคอมกับครูรักใช่ก็มีเหมือนแบบเล่นซิทคอมไปก็มีครูคอยสอนไปในตัว
เป็นไงบ้างคะเล่นซิท
แรกๆแข็งแข็งมากแข็งเป็นไม้กระดานเลยพอหลังๆก็มีครูรักคอยสอนเรื่อยๆคอยแบบ ทำให้เข้าที่เข้าทาง
เรื่องนี้เราเล่นกับใครบ้างคะ
เล่นกับพี่มิ้น เอ เอฟ สาม ครับเล่นกับพี่ปอง เอ เอฟ สี่ แล้วก็เล่นกับเพื่อนผมหล่อที่สุดใน เอ เอฟ แปด แล้วไทยครับ
เป็นไงบ้างพี่ๆเขามีอะไรสอนอะไรเราไหมคะ
ก็มีบางบทที่แบบเราไม่เคยเล่นหรือเราเล่นแล้วรู้สึกเราเราเขินอะเราขัดอะพี่มิ้นก็จะคอยบอกน้องใจเย็นๆลองอ่านบทดีๆ พี่ๆทุกคนแบบให้ความรู้ตลอด
รับงานเยอะขนาดนี้เรื่องเรียนเป็นยังไงบ้างครับคชา
ก็จะเปิดเทอมแล้วครับ ช่วงเดือนมิถุนาที่จะถึงนี้
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนอะ
มหาวิทยาลัยรังสิตครับ
ไหนนะครับ
รังสิตครับมหาวิทยาลัยรังสิต
ปีไหนแล้วเอ่ย
ตอนนี้คชา เขาเรียกว่าเหมือนกลับมาแก้เกรดตัวเก่าที่มันยังไม่โอเคเพราะไม่งั้นมันจะ มันเกรดมันจะเสียเสียต่อๆกันไปก็เลยต้องกลับมาเรียนใหม่
เกรดเสียเพราะว่าเราหันมารับงานในวงการมาก
เพราะช่วงตอนนั้นถ้าเป็นเพราะช่วงเข้าบ้านแหละครับ พอช่วงเข้าบ้านปั๊บเราก็ไม่มีโอกาสออกมาจัดการเรื่องเรียนภายนอกน่าจะเป็นตรงนั้นมากกว่า
แล้วต่อไปเราจะมีแบบมีแผนแบ่งเวลาเรื่องเรียนกับเรื่องงานให้แบบชัดเจนมากขึ้น
มีแน่นอนครับ ต้องแบ่งเวลาให้ชัดเจนเพราะว่าถ้าไม่แบ่งให้ชัดเจนผมว่ามันคงจะลำบากอะไม่ว่าเราจะทำ ไม่ว่าจะทำงานตรงนี้ด้วยเรื่องเรียนด้วยใช่
ครอบครัวมีส่วนช่วยในการเลือกงานหรืออะไรยังไงบ้างไหม
ส่วนใหญ่ครอบครัวผมมีนะแบบคอยช่วยให้กำลังใจผมเสมอ
โอเคจะไลฟ์ฝากผลงานนิดนึงครับให้แฟนๆติดตาม
ก็ฝากซิงเกิลเพลงของคชาละกันเพลงเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นนะครับแล้วก็ เอ็ม วี เพลงไม่เคยแพ้ด้วยแล้วก็ซิทคอมที่กำลัง on air อยู่นะ สถานีรักพักรบครับเฮฮาชาแนลช่องหกสิบหกวันจันทร์อังคารสองทุ่มถึงสามทุ่ม
ว่างานเยอะที่สุดในใน เอ เอฟ แปดหรือเปล่าคะคชา
ไม่หรอกพี่ผมว่าแต่ละคนก็จะถูกกระจายงานไปครับ แต่ละคนเขาจะถนัดแต่ละอย่างแต่ละด้านไม่เหมือนกัน
เหมือนเราจะเหมือนเหมือนคชาเต่าเงี้ยจะงานเยอะกว่าแชมป์น้องต้น
ไม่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 จริงไม่จริงไม่จริงต้นก็เยอะเพราะว่าผมเช็คตารางงานดูผมเห็นต้นตลอดต้นแพรวเต๋าคชาเฟรมหรือคนอื่นๆ